ก็ต้องบอกก่อนว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโรคโควิด-19 นี้ทำให้ผู้ชนหรือประชาชนเนี่ยมีความกังวลเป็นอย่างมาก แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าหากเราทั้งหลายมีสติ เราต้องมีสติอย่างแรก เมื่อเรามีสติแล้วเราจะ มี ความคิดหรือว่าวิธีป้องกันในโรคโควิดได้ หากเราเป็นผู้จิตตกเราก็จะกลัวแต่โรคโควิดนั้นจนเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย เมื่อเราทำอะไรไม่ได้ อย่า ประเด็นของประชาชนทั่วไปก็คือเราต้องทำมาหากินอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราต้องทำมาหากินแล้ว เราก็ควรจะใช้สติใช้ธรรมะในการ ใช้ชีวิตประคองชีวิต แล้วก็ ฝากญาติโยมทั้งหลาย โรคโควิดนี้หากเราศึกษากันดีๆ ก็เหมือนโรคห่าในพุทธกาลที่เกิดขึ้น พระพุทธองค์เนี่ย ทรงนำบทรัตนสูตรในการสวดเพื่อ ขับไล่โควิด เราทั้งหลาย หากเราตั้งใจในการสวดมนต์ การสวดมนต์นี้มีส่วนทำให้เราทั้งหลายเนี่ย มีสติมีสมาธิและมีกำลังใจ เมื่อเราตั้งมั่นในคุณความดี เราจะ มีความสุขความสบายกายความสบายใจทำให้โรคโควิดก็ทำอะไรเราไม่ได้